สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับมิส Wanlida Toomsing ซึ่งวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับวงจรชีวิตของยุงกันนะคะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กัน เราไปทำควิซกันก่อนนะคะ พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ควิซข้อที่ 1 ยุงชนิดใดเป็นพาหะของไข้เลือดออก ข้อนี้ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ ควิซข้อที่ 2 ยุงตัวผู้หรือยุงตัวเมีย ยุงชนิดใดมีอายุสั้นกว่ากัน ควิซข้อที่ 3 จำนวนของยุงจะมีปริมาณลดน้อยลงในฤดูใด นักเรียนทำควิซกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาทำการเฉลยควิซกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ยุงชนิดใดเป็นพาหะของไข้เลือดออก คำตอบคือ ยุงลาย นักเรียนถูกกันทุกคนใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ข้อนี้ง่ายนิดเดียว ข้อที่ 2 ยุงตัวผู้หรือยุงตัวเมีย ยุงชนิดใดมีอายุสั้นกว่ากัน คำตอบคือ ยุงตัวผู้ นักเรียนถูกกันไหมคะ ข้อที่ 3 จำนวนของยุงจะมีปริมาณลดน้อยลงในฤดูใด คำตอบคือ ฤดูหนาว นักเรียนถูกกันกี่ข้อ ถูกกันทุกข้อไหมคะ หลังจากที่เราทำควิซกันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับวงจรชีวิตของยุงกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กัน เรามารู้จักความเป็นมาของยุงกันก่อน นักเรียนทราบไหมคะว่ายุงเป็นสัตว์จำพวกใด ใช่แล้วค่ะ ยุงเป็นสัตว์จำพวกแมลง เป็นแมลงดูดเลือดชนิดหนึ่ง ในประเทศไทยมีประมาณ 400 ชนิดนะคะ ยุงบางชนิดก่อให้เกิดความรำคาญ ยุงบางชนิดเป็นพาหะนำโรคต่างๆ เช่น ไข้เลือดออก ไข้มาลาเรีย และโรคเท้าช้าง เป็นต้น ให้นักเรียนวงวาดไฮไลท์และ short note ตามแผ่นสไลด์เลยนะคะ ยุงแต่ละชนิดก็มีอายุของมันเช่นเดียวกัน โดยยุงตัวผู้จะมีอายุ 7-10 วัน ยุงตัวเมียจะมีอายุ 30-45 วัน อายุของยุงจะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของอาหาร โดยยุงตัวผู้จะดูดเกสรจากดอกไม้ ส่วนยุงตัวเมียจะดูดเลือด นอกจากนี้ยุงตัวเมียจะผสมพันธุ์แค่ครั้งเดียว แต่สามารถวางไข่ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ทราบความเป็นมาของยุงกันแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิต หรือวัฏจักรชีวิตของยุงกันนะคะ วงจรชีวิตของยุง ยุงมีการพัฒนาการเจริญเติบโตเป็นแบบสมบูรณ์นะคะ หมายถึงการเจริญเติบโตที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโตในแต่ละขั้นตอน แบ่งได้เป็น 4 ระยะนะคะ คือ ระยะไข่ ระยะลูกน้ำ ระยะดักแด้หรือเรียกว่าระยะตัวโม่ง และระยะตัวเต็มวัยนะคะ เรามาดูวงจรชีวิตของยุงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจเพิ่มขึ้น วงจรชีวิตของยุงเริ่มต้นที่ยุงวางไข่ในแหล่งน้ำต่างๆ ที่มีน้ำท่วมขัง ประมาณ 2 วัน ไข่ยุงก็จะกลายไปเป็นลูกน้ำ ลูกน้ำก็จะเจริญเติบโตกลายเป็นตัวโม่ง ตัวโม่งก็จะพัฒนากลายไปเป็นยุงตัวเต็มวัย พร้อมที่จะสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานต่อไป หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของยุงไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกัน เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจวงจรชีวิตของยุงเพิ่มมากขึ้น ข้อที่ 1 จากภาพวงจรชีวิตของยุง ระยะลูกน้ำเปรียบได้กับระยะใดของผีเสื้อ ข้อที่ 2 ยุงมีวงจรชีวิตกี่ระยะอะไรบ้าง ข้อที่ 3 โรคไข้มาลาเรียมียุงชนิดใดเป็นพาหะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 4 ยุงเป็นสัตว์จำพวกแมลง สัตว์จำพวกนี้มีลักษณะอย่างไร เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับวงจรชีวิตของยุงกันไปแล้ว ยุงเป็นสัตว์ที่อันตราย เป็นพาหะทำให้เกิดโรคต่างๆ ดังนั้นเราควรป้องกันตนเองจากยุง โดยการนอนกางมุ้ง และกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอย่างสม่ำเสมอ ทำแบบนี้เราก็ห่างไกลจากยุงได้แล้วค่ะ ชั่วโมงนี้คุณครูขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนั้น ติดตามกันต่อสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ